สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้ท่านกำลังติดตามข้อมูลข่าวสารจาก สำนักข่าวประชาชน ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก และท่านยังสามารถติดตามได้ทาง www.prachachonnews.com
ถ้าเกิดไปใช้เงิน
และ www.konpataya
จ้างวานกันมาเนี่ย ผมไม่ทราบว่าเขาจะยืนทนหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเขามีรู้สึกความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของมีส่วนร่วม ถือว่า งานนี้เป็นงานของทุกคนที่ต้องช่วยกันให้ได้รับความยุติธรรมเราต่อสู้ที่ผ่านมาต้องการความเป็นธรรม
ครับ
ว่าก็ขอเป็นกรรมการที่ แบบเป็นกลางๆไม่มีปัญหาไม่ได้ชี้นำอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
ผมก็มั่นใจว่าพรุ่งนี้น่าจะไปได้ด้วยดีเพราะว่าเขาทำด้วยใจ น่าจะทำงานได้อย่างขันแข็ง
อืม
เรื่องข้าวเรื่องน้ำก็บางทีขาดตกบกพร่องก็ต้องทำใจหน่อยบางทีต้อง
ก็ต้องขออภัยละเพราะนี่คือภาคประชาชน
ทนหน่อย ไม่อยู่ๆ
ใช่ไหมฮะ
คือมีนะหน่วยแต่ว่าอย่างว่าเราก็ไม่เคยทำไม่รู้ระบบมันจะ
อืม ใช่ใช่มันจะไปยังไงแบบไหนอ่ะโอเค
ที่วางไว้ มันจะมีสะดุดอะไรบ้างหรือเปล่า
ครับครับพรุ่งนี้ถึงจะเห็นกัน
แต่ที่ว่าเราก็ทำได้พยายามวางแผนให้แผนน่ะดี
ครับ
แต่ผล
ผลมาอีกเรื่องหนึ่ง
ต้องดู
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ย
อีกที
ทุกคนตื่นเต้น งานอาจจะทำไม่ได้อย่างที่ วางแผนเอาไว้เพราะว่านี่คืองานแรกในชีวิตอย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะว่า มามีส่วนร่วมของภาคประชาชน
เกือบลืมอีกอันหนึ่ง
ครับ
โอ้โหนี่สำคัญเลย <coughs> สำคัญเลยการทำไมประชาชนต้องมาสังเกตการก็พูดไปแล้ว
อ่า
แล้วทำไม เราจะ มีวิธีการยังไงในการเลือกคน
หมายถึงเลือกคนไปเฝ้าเหรอฮะ
ใน นี่เป็นไม่ในการเลือกคนที่จะเลือก
อ๋อที่เราจะกากบาทใช่ไหม
ใช่ในการเลือกคน
อ่า อ่าอ่า
นี่สำคัญเลยผมบอกว่าพี่น้องประชาชนควรจะพิจารณาให้ดี ส่วนใหญ่มันเป็นแบบว่าพวกมากลากไป
อืมอืม
เป็นถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้หนีสถานการณ์เดิม
มันก็จะวังวนมันจะวนอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
นะ ต้องมี วิธีการต้องดูเป็น
อ่า อ่า
เลยต้องสนใจนิดนึงว่าต้องดูเป็นว่าไม่ใช่ว่าเขามาโอ้โหวันนี้เขารักเราเป็นพิเศษจังโอ้โหให้เกียรติเราจังเลย
อืม
นะ
ครับ
เราต้องดูว่า เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นยังไง
แล้วต่อไปจะเป็นยังไงถูกไหมฮะ
ใช่ไหมในอนาคตตรงนี้ต้องในการเลือกนี่ต้องวิเคราะห์ให้ดีเลยคนนี่คนดีมีลักษณะยังไงถาดูไม่ออกนี่แย่แล้วแล้วท่านก็อย่าต้องยึดมั่นถือมั่นนิดนึงเพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองเราค่อนข้างจะมีปัญหา
อืม ครับครับ อื้ม ครับ ครับ
ความแตกแยกความอะไรต่างๆมีปัญหามากเพราะฉะนั้น เรามีสิทธิ์ที่จะแก้เรามีสิทธิ์ที่จะดูพรุ่งนี้แหละชัดเลย
อืม ชัดเลยนะฮะ
พรุ่งนี้ชัดเลยแต่ว่า
ครับ
ชัวร์ไม่ชัวร์ ก็อยู่ที่เราแหละแต่นี่ว่าที่ประชาชน
อยู่ที่ประชาชนล่ะ นะฮะ อ่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ ฝากเอาไว้ว่าให้เลือกสรรคนที่ คือสรุปว่ารู้นะว่าท่านจะเลือกใครเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะฮะและ สุดท้ายฮะ หลังจากผลเลือกตั้งออกมาแล้ว รับได้มากน้อยแค่ไหน
โอ้ ผลเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยนะผมบอกเลยว่าถ้าเราทำไปส่วนหนึ่งขนาดนี้นะเรา
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีการกระทำผิด
ครับ
นะไม่มีการกระทำผิดอะไรขึ้นมาผิดก็ว่าทำผิดนั่นแหละ
อ่า
เราไม่ว่าอะไร
ครับ
ไม่ต้องว่างั้นรับได้
ครับ
เลยแต่ว่าผิดต้องรับผิดนะ
คือแพ้ก็คือแพ้
แพ้ก็แพ้สิ
ชนะก็ชนะอย่างขาวสะอาด
เอากันว่า ต้องเอางั้นเพราะว่าเราดูแล้วเราไม่อยากให้โอ้โหมันวุ่นไปหมด
ถูกไหมฮะ อืม ครับ
คนนั้นร้องคนนี้คนนี้ร้องคนนั้น
อืม
ทำไมถึงเป็นฝั่งละเป็นร้อยเรื่อง มันมากเกินไป
<laughs> คาดว่าจะมีไหมหลังเลือกตั้งการร้องเรียน
อย่าง ผมบอกเลย
<laughs> มีแน่ใช่ไหมครับ
มีแต่มันมีน้อย
อ่า
ที่ผ่านมาปล่อยกันเต็มที่
อืม
ปล่อยกันให้ซัดกันให้เต็มที่
อืม
ทำอะไรใครใครทำอะไรทำไปใครใครทำอะไรพอเรามีปัญหาพอแพ้แล้ว
ครับ
มึงก็ว่ากูกูก็ว่ามึงส่งไปร้อยเรื่องกู
ส่งมาร้อยเรื่องเหมือนกันบัฟกันไปบัฟกันมา
ว่าไปร้อยกว่าเรื่องอะไร มันเยอะ
อ่า
คราวนี้
ครับ
กรรมการตัวนี้จะช่วยให้ว่าทำงาน ไอการที่จะมาทุจริตเนี่ย
ครับ
มันก็จะติบีบเข้ามาแคบลง เรื่องก็จะน้อยลง
อ่า
เรื่องก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร
ครับ
เราก็ไปว่ากันให้ทางคณะกรรมการเขาว่าไปเราก็ไม่ไปจัดการได้แต่เราบีบให้มันแคบลงให้มันน้อยลง
อืม ในส่วนของ
ไม่ใช่ว่าจง ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้มันกลับบ้านหมดแล้วมันหย่อนบัตรลงกลับบ้านหมดแล้ว
อืม อ่า ครับผม
ใช่ไหม
ครับนั่นก็คือสรุปนะฮะท่านผู้ชมครับว่าวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันตัดสินของประชาชนว่าประชาชนต้องการทิศทางไหนจะเลือกพรรคไหนไปจัดตั้งรัฐบาลตามกฎกติกามารยาทเสียงข้างมากต้องเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลและ ไม่ว่าจะกลุ่มก้อนไหนฮะก็ฝากไปนะฮะว่าต้องยอมรับผลการตัดสินของประชาชนแพ้ก็ต้องรับได้ชนะก็ต้องรับได้เพราะฉะนั้นการแพ้ชนะถ้าอยู่ในพื้นฐานของกฎกติกามารยาททุกอย่างประเทศไทยเกิดความปรองดองเกิดความ เขาเรียกว่าสร้างสรรค์ประชาธิปไตยอย่าง มีนัยยะที่จะเจริญรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้า นี่คือการพูดคุยในภาคประชาชน ที่เราได้เชิญมาในรายการ Inside News กับผมนายพลคนพัทยา เรื่องเล็กๆน้อยๆวันนี้แต่มีประโยชน์สำหรับท่านที่ติดตามอยู่นะครับพรุ่งนี้ครับอย่าลืมนะฮะตื่นแต่เช้าออกไป เลือกตั้งอาบน้ำปะแป้งหวีผมให้หล่อให้เหลาครับและก็ฝากไว้นิดนึงฮะสำหรับท่านพี่น้องที่รักประชาธิปไตยเลือกตั้งแล้วไม่ว่าท่านจะมีความสามารถในด้านไหนก็แล้วแต่
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณเป็นอะไรคุณจริงๆแล้วไม่ใช่มีแต่แดงนะ
นะฮะฝากนิดนึงด้วยการเฝ้าระวังดูแล
มีหลายๆส่วนร่วมหมดเลยพูดง่ายๆว่ามีคนที่รัก
ถ้าท่านรักประชาธิปไตยรักความยุติธรรมทุกกลุ่ม
ใครว่าง
ความยุติธรรม
ก้อนครับ
มาเลยเหมือน
ช่วยกัน
ทุกสีเสื้อเข้ามา
คนละไม้คนละมือครับ
มันก็เหมือนว่าเราทำกิจกรรมอะไรตามวัดตามวาก็เกณฑ์ว่าญาติโยมพี่น้องมาอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันมีกิจกรรม
สำหรับวันนี้ ผมก็คงจะต้องมาช่วยกัน
เราถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี
อืม
ไม่จำกัดว่าใครจะมาช่วยจะมาทำได้หมด
จากเสื้อแดงหรือเสื้ออะไรมา ถ้ารักประชาธิปไตยมาหมด
ได้หมดเราอยาก
มาหมดเลยครับ
ให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ฮะ
เราอยากให้มันชัวร์หรือเปล่าหรือเราอยากว่าอย่างนั้นเลือกตั้งทำไมล่ะเลือกตั้งไปแล้วก็โดนโกงอ่ะ
ก็แสดงว่าเราไม่ได้ทำเฉพาะกลุ่มอยากจะให้ภาพรวมของประเทศได้ถูกต้องหมด
ใช่หมดเลยตอนนี้เขาติดต่อมานี่ก็มีสารพัดรูปแบบแต่ว่า
อ่า อ๋อครับครับ
มันก็อาจจะมีหนักหน่อยเพราะว่า
มีบ้างใช่ไหมฮะ
หนักหน่อยหนักไปทางแดงหน่อย
อืม เพราะว่าคนคือพูดกันตรงๆว่าคนส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อแดง
หนักไปทางแดงหน่อย ใช่เพราะว่าพวกนี้ได้ข้อมูลมาเยอะ
พูดไงฮะ ใช่ฮะ อ่าอ่า
ก็มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงมากพอรู้มากก็เป็นห่วงมาก
อืม อ่าครับ
ประมาณแบบนั้นแต่ว่าคนอื่นเขาก็อยากรู้
ครับผม เขาก็อยากรู้เหมือนกัน
เหมือนกัน
เขาก็อยากรู้เหมือนกัน
ว่าใช่หรือเปล่า
ครับ
ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับฟังนะฮะแล้วก็รับชมอยู่นี่ไม่ใช่ทำเฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดงอย่างที่คุณณรงค์เรียนได้ทราบนะฮะทุกคนทุกกลุ่มทุกสีทุกเสื้อถ้าอยากเห็นประเทศชาติเดินไปในระบอบประชาธิปไตยอย่างถูกต้องในวันที่3 นี้
อย่างนี้อัน
มาร่วมได้ฮะ
นี้สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
เชิญฮะ
อย่าคิดว่าเราจะไปตรวจท่านอย่างเดียวนะ
อืม
จะไปตรวจไอ้คนโกงอย่างเดียวนะ
ครับ
เราอะเปิดเผยทุกเรื่องทุกเรื่องจะแฟร์
อ่า
ให้ดีนะ
ครับ
ให้ตรวจเราด้วย
คือหมายความว่าให้อีกฝั่งหนึ่งสามารถตรวจสอบเราได้ด้วย
ไม่คนประชาชนที่สงสัยก็ดูว่าพวกเราเนี่ยทำอะไร
อ๋อก็มาตรวจเราได้ป่ะ อ๋อ
เป็นอะไรยังไงเป็นอะไรพวกไหน
เอ๊ะพวกนี้ทำอะไรกันวะเอามาตรวจสอบได้
ทำเพื่ออะไร
ทำเพื่ออะไรเป้าหมายคืออะไร
ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร
ครับครับ
ไม่ใช่ไม่รู้เฮ้ยโมเมพวกเสื้อแดงพวกนั้นต้องดูด้วยว่าเราพฤติกรรมเราทำอะไร
เขาทำอะไรกัน หมายถึงว่าพวกเสื้อแดงเนี่ยพวกนี้ทำอะไรกันต้องมาตรวจสอบเราอีก
ให้เห็นให้รู้จริงอย่าไปสงสัย
อืม อ่า
อย่าสงสัยถามเลย
ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่แฟร์
อืม
เอากันแบบแฟร์ๆว่าเราทำเนี่ยมันมีผลประโยชน์ส่วนรวมไหม
อืม
ส่วนรวมสิถ้าเกิดไปเลือกตั้งแล้วเนี่ย มันไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ของ ประชาชน
ครับ
จะทำไงล่ะไปถูกไปเบี่ยงเบน เลือกแก้วได้ขวดทำนี้ทำไง
อันนี้เป็นหน้าที่ของประชาชนละถูกไหมฮะ
เอ้า ใช่ไหมเขาจะรู้ว่าเล่าตัวเขาเองอ่ะตัวเขาเองก็เขาอย่าสงสัยก็จะได้รู้ว่าว่านี่มันกติกาดีเว้ยงานแรกของโลกเลยเนี่ย
อ่า ตัว
ใช่ไหม
คิดว่าใช่ผมเชื่อว่าเป็นงานแรกของโลกครับไม่มีที่ไหนที่เกิดขึ้นนอกจากประเทศไท้ย
ใช่ โอ เลือกแล้วไม่ ลงเลือกแล้วก็ไม่กลับบ้าน
ใช่ไหมฮะ อ่า
ยังดูต่อประคับประคอง
เกาะติด
เท่าที่เป็นได้ไม่มั่นใจว่า
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
100% นะไม่ผมก็ไม่มั่นใจว่า
มันจะเป็นอย่างมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
100% นะ แต่ขอได้
ขอให้ได้ร่วม
รู้ได้ดูได้ทำบ้าง
ครับผมขอให้มีส่วนร่วม
ไม่งั้น นอนไม่หลับ
แต่อย่างนั้นเราไม่หลับ สรุปเบื้องต้นนะครับท่านผู้ฟัง ก็คือ การเมืองภาคประชาชนได้รวมตัวกันอย่างแข็งแรงแข็งขันด้วยการจัดทำกลุ่มก้อนต่างๆเพื่อที่จะมาดูแลการเลือกตั้งเพื่อให้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมเกิดขึ้นทุกๆพรรคทุกๆภาคส่วนนะฮะไม่เฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดงทุกสีเสื้ออยากจะให้ประเทศเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้องตามระบบระเบียบของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วเนี่ยออกมาช่วยกันครับออกมาช่วยกันนี่คือกลุ่มก้อนหนึ่งของกลุ่มอาสาอยากจะให้สรุปนิดนึงฮะว่าในวันพรุ่งนี้ ความคาดหวังในเรื่องของการทำงานและความคาดหวังของหัวใจที่อยากจะ เลือกตั้งพรุ่งนี้สรุปนิดหนึ่งฮะเชิญครับ
<coughs> พรุ่งนี้ผมคิดว่าตามที่
ได้พูดคุยกัน
ได้พูดคุยกันและติดต่อประสานงานกันแล้วเนี่ยทุกคนก็ตื่นเต้นตื่นตัวดีแล้วก็คาดว่า
ครับ อืม
อุปสรรคก็ได้พูดไปแล้วว่าโอเคเราไม่ใช้เงินเอาจากใจเลย
ครับ ครับ
เรา ได้ใจน่าจะได้งาน
อืม
ถ้าเกิดไปใช้เงิน จ้างวานกันมาเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาจะยืนทนหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเขามีรู้สึกความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของมีส่วนร่วม ถือว่า งานนี้เป็นงานของทุกคนที่ต้องช่วยกันให้ได้รับความยุติธรรมเราต่อสู้ที่ผ่านมาต้องการความเป็นธรรม
ครับ
ว่าก็ขอเป็นกรรมการที่ แบบเป็นกลางๆไม่มีปัญหาไม่ได้ชี้นำอะไรทั้งนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็มั่นใจว่าพรุ่งนี้น่าจะไปได้ด้วยดีเพราะว่าเขาทำด้วยใจ น่าจะทำงานได้อย่างขันแข็ง
อืม
เรื่องข้าวเรื่องน้ำก็ บางทีขาดตกบกพร่องก็ต้องทำใจหน่อยบางทีต้อง
ก็ต้องขออภัยละเพราะนี่คือภาคประชาชนใช่ไหมฮะ
ทนหน่อย ไม่อยู่ คือมีนะหน่วยแต่ว่าอย่างว่าเราก็ไม่เคยทำไม่รู้ระบบมันจะ
อืม ใช่ใช่มันจะไปยังไงแบบไหนอ่ะโอเค
ที่วางไว้ มันจะมีสะดุดอะไรบ้างหรือเปล่า
ครับครับพรุ่งนี้ถึงจะเห็นกัน
แต่ คิดว่าเราก็ทำได้พยายามวางแผนให้แผนน่ะดี
ครับ
แต่ผล
ผลว่าอีกเรื่องหนึ่ง
ต้องดู
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ย
อีกที
ทุกคนตื่นเต้น งานอาจจะทำไม่ได้อย่างที่ วางแผนเอาไว้เพราะว่านี่คืองานแรกในชีวิตอย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะว่า มามีส่วนร่วมของภาคประชาชน
เกือบลืมอีกอันหนึ่ง
ครับ
โอ้โหนี่สำคัญเลย <coughs> สำคัญเลยการทำไมประชาชนต้องมาสังเกตการก็พูดไปแล้ว
อ่า
แล้วทำไม เราจะ มีวิธีการยังไงในการเลือกคน
หมายถึงเลือกคนไปเฝ้าเหรอฮะ
ใน นี่เป็นไม่ในการเลือกคนที่จะเลื
อ๋อที่เราจะกากบาทใช่ไหม
อก ใช่
อ่า
ในการเลือกคน
อ่าอ่า
นี่สำคัญเลยผมบอกว่าพี่น้องประชาชนควรจะวิจารณญาณให้ดี ส่วนใหญ่มันเป็นแบบว่าพวกมากลากไป
อืมอืม
เป็นถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย
ครับ
มันไม่หนีสถานการณ์เดิม
มันก็จะวังวนมันจะวนอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
นะ ต้องมี วิธีการต้องดูเป็น
อ่า อ่า
เลยต้องสนใจนิดนึงว่าต้องดูเป็นว่าไม่ใช่ว่าเขามาโอ้โหวันนี้เขารักเราเป็นพิเศษจังโอ้โหให้เกียรติเราจังเลย
อืม
นะ
ครับ
เราต้องดูว่า เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นยังไง
แล้วต่อไปจะเป็นยังไงถูกไหมฮะ
ใช่ไหมในอนาคตตรงนี้ต้องในการเลือกนี่ต้องวิเคราะห์ให้ดีเลยคนนี่คนดีมีลักษณะยังไงถาดูไม่ออกนี่แย่แล้วแล้วท่านก็อย่าต้องยึดมั่นถือมั่นนิดนึงเพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองเราค่อนข้างจะมีปัญหา
อืม ครับครับ อื้ม ครับ ครับ
ความแตกแยกความอะไรต่างๆมีปัญหามากเพราะฉะนั้น เรามีสิทธิ์ที่จะแก้เรามีสิทธิ์ที่จะดูพรุ่งนี้แหละชัดเลย
ชัดเลยนะฮะ
พรุ่งนี้ชัดเลยแต่ว่า
ครับ
ชัวร์ไม่ชัวร์ ก็อยู่ที่เราแหละแต่นี่ว่า
อยู่ที่ประชาชนล่ะ
ประชาชน
นะฮะ อ่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ ฝากเอาไว้ว่าให้เลือกสรรคนที่ คือสรุปว่ารู้นะว่าท่านจะเลือกใครเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะฮะและ สุดท้ายครับ หลังจากผลเลือกตั้งออกมาแล้ว รับได้มากน้อยแค่ไหน
โอ้ ผลเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยนะผมบอกเลยว่าถ้าเราทำไปส่วนหนึ่งขนาดนี้นะเรา
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีการกระทำผิด
ครับ
นะไม่มีการกระทำผิดอะไรขึ้นมาผิดก็ว่าทำผิดนั่นแหละ
อ่า
เราไม่ว่าอะไร
ครับ
ไม่ต้องว่างั้นรับได้
ครับ
เลยแต่ว่าผิดต้องรับผิดนะ
คือแพ้ก็คือแพ้
แพ้ก็แพ้สิ
ชนะก็ชนะอย่างขาวสะอาด
เอากันว่า ต้องเอางั้นเพราะว่าเราดูแล้วเราไม่อยากให้โอ้โหมันวุ่นไปหมด
ถูกไหมฮะ ครับ
คนนั้นร้องคนนี้คนนี้ร้องคนนั้นทำไมถึงเป็นฟังแล้วเป็นร้อยเรื่อง มันมากเกินไป
<laughs> คาดว่าจะมีไหมหลังเลือกตั้งการร้องเรียน
อย่าง ผมบอกเลย
<laughs> มีแน่ครับ
มีแต่มันมีน้อย
อ่า
ที่ผ่านมาปล่อยกันเต็มที่
อืม
ปล่อยกันให้ซัดกันให้เต็มที่
อืม
ทำอะไรใครใครทำอะไรทำไปใครใครทำอะไรพอเรามีปัญหาพอแพ้แล้ว
ครับ
มึงก็ว่ากูกูก็ว่ามึงส่งไปร้อยเรื่องกู
ส่งมาร้อยเรื่องเหมือนกันบัฟกันไปบัฟกันมา
ว่าไปร้อยกว่าเรื่องแล้ว มันเยอะ
อ่า
คราวนี้
ครับ
กรรมการตัวนี้จะช่วยให้ว่าทำงาน ไอการที่จะมาทุจริตเนี่ย
ครับ
มันก็จะติบีบเข้ามาแคบลง เรื่องก็จะน้อยลง
อ่า
เรื่องก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร
ครับ
เราก็ไปว่ากันให้ทางคณะกรรมการเขาว่าไปเราก็ไม่ไปจัดการได้แต่เราบีบให้มันแคบลงให้มันน้อยลง
ครับ อืม ในส่วนของ
ไม่ใช่ว่าจง ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้มันกลับบ้านหมดแล้วมันหย่อนบัตรมันกลับบ้านหมดแล้ว
อ่า ครับผม
ใช่ไหม
ครับนั่นก็คือสรุปนะฮะท่านผู้ชมครับว่าวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันตัดสินของประชาชนว่าประชาชนต้องการทิศทางไหนจะเลือกพรรคไหนไปจัดตั้งรัฐบาลตามกฎกติกามารยาทเสียงข้างมากต้องเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลและ ไม่ว่าจะกลุ่มก้อนไหนฮะก็ฝากไปนะฮะว่าต้องยอมรับผลการตัดสินของประชาชน